สวัสดีครับนี่คือรายการ TDG ไทยกระสกเกมเมอร์ชาแนลนะครับวันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับน้องตาลี D G จีและเกมที่เรากะกำลังเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือเกม Call of Duty Black Ops 2ครับในภารกิจที่ชื่อว่า d i s Path c นะครับ,รรบเป็น Strike Force Mission ภารกิจสุดท้ายแล้ว,ว,วนะครับรก็ภารกิจนี้นะครับที่เราต้องทำก็คือ สังหารนะครับนายพลเทียนเสานะครับเป็นเอ่อนายพลชาวจีนนะครับซึ่งนายพลเทียนเสาเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทําไมต้องสังหารเพราะว่าในเนื้อเรื่องนะครับก็จะมีบทบาทเป็นเพื่อนนะครับของเมสันนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจุดนี้ก็ดูกันอีกทีแล้วากันก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็เล่นกันเลยจะกอ่ออะไรหนาวะก็คือมิชั่นนี้นะครับก็คือเราจะได้เอ่อ รู้ว่าเจเนอเรลเทนสานะครับกําลังไปที่ไหนนะครับแล้วเราก็เอสกัดนะครับแล้วเราสกัดจนเครื่องบินของเคเทเจเนเรลเนี่ยตกลงไปนะครับในเในแมปนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเสังหานะครับเจเนอเรลนะครับด้วยการเอปิดระบบป้องกันภัยนะครับจากประตูต้องทําให้ประตูเครื่องบินเปิดนั่นแหละโดยการปิดระบบไอ้นี่ปิดระบบป้องกันนะครับก็แล้วก็สังหารเขาก็ ไม่มีอะไรมากครับไปยิงโฮพอสิชันไว้แล้วก็รอแค่นั้นแหละอิออ้เอดแค่ช็อตเดียรเท่านะั้นยิง Yes, mang thắng. Doong cục ngưng. Good copy. Push to the crash site and rồi. General Zhao is KIA. Bye, các. Bye, các. Bye, chừng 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 các. เออตัสี่แล้วกันเย็เย็ปืนปอดด้วยปืนปดด้วยเออได้ทำมาทไมมันรัวไดขนาดนี้เลยวะจับชิมไว้เร็วๆๆใส่จะติดอ้นี้โอ้ยเออ เราก่อนอื่นเราต้องออพามาถ้าจำไม่ผิดนะครับต้องเออโอ้โหได้ได้ได้เริ่มเยอะเริ่มเยอะเริ่มเยอะเ่าทั้งมดเลยมาไว้ตรงนี้นี่นี่นี่ยมงและผิดไฟยิงยิงย้อเข้าไปยิงย้อเข้าไปโอเค คือตรงนี้นะครับยูนิตจะโคลเยอะหน่อยเพราะเป็นจุดที่เราเออต้องเข้าไปรับเจอก็ไม่ว่าอะไรไม่ถือสาห <c oughs> รือเปล่าหรือตัวนี้คือเอสดีเยอะมากเด้อตัวละครเหมือนจะตายมีอะไรบ้างเยี่ยมตัวหัวอืมโอ้สว,ว,ว,วัสดี จะแดงบ่อยมากมาสิเฮ้ยมันไปออกกันตรงนั้นหมดเลยวะเดี๋ยวรีโลกันหกนัดเข้ามาทบามวะเนี่ยโอเคอยู่นี่ตัวนี่นี่นี่เดี๋ยวอีกตัวโอ้เออไม่เอาตัวแล้วผิดไฟล์น่ารละอ่ะ วันนี้ธรรมดาจะติดออเคโอเคพได้ายเยอเเอเดเอเดือดอดอดเดืเดือดดกอดเดดเอดดือดเดือเดอเดือดเเดือด อันนี้ก็ดิเฟนไวเหมือนผิกิแรกไม่เออีกแล้วนี่ทำไมตัวยูนิตมันไม่มาวะกันไว้กันไว้กันไว้กานไว้กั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 นไ้กันเน

เเก่กัเลยเไมไเรีเ้เย,ยียมก็จบกันแล้วเย่ภาริกิปดิสพนะครับจบแล้วครับแล้วก็ซีรีส์นี้นะครับคอร์ดิตีบแบ็กอัพสองสไนฟอร์ดมิชชั่นนะครับวคครูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เจอกันใหม่ เออเกมหน้าครับโปรเจกต์หน้าครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้เป็นนะครับไม่รู้ว่าเป็นเกมอะไรเหมือนกันก็จะดูก่อนแล้วกันว่าจะเอาเกมอะไรมาแคสดีก็วันนี้ก็ไปก่อนละบายบายจบแล้วเย้